อืม สวัสดีครับเห็นว่า เมื่อนี้ก็มาเยี่ยมชมแปลง เอียงก็เนี่ยหมากเอียงเอ้ย
โคราบี้
หมากโคลาบี้เอิ้นครับ อยู่กลุ่มปลูกผัก
กมห้าสิบสอง
กมห้าสิบสอง เบิ่งดูเนี่ย หมาก เคยมีบ่บ้านหมู่เจ้า เอ
พระเจ้า พระเจ้านึกว่าแม่นอัน
อ คือคือแก้วมังกรนี่เด้
<laughs> กำลังว่าสิว่า
เออหมากลักษณะเหมือนเหมือนแก้วมังกรนะครับรสชาติ
เอาไปเอาไปน้องยกเขาเจ้าว่า พระเจ้านึกว่าแก้วมังกรว่าซั่นว่า
รสรสชาติเป็นยังไงก็
ปอกเปลือกออกแล้วเอาผัดก็ได้กินสดก็ได้
อาจจะผัดก็ได้กินสดก็ได้ว่าท่านเดี๋ยวมื้อนี้
ผัดก็ได้กินสดก็ได้
มานำเสนอให้เบิ่งครับ
ต้มจืดแกงต้มจืด
อ๋อ เพีย ปาดเทียบเบิ่งหัว เสียไปกินให้เบิ่งเด้อวันนี้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจก็มาได้อ่าติดตามได้นะครับ อันนี้กลุ่มปลูกผักกมห้าสิบสอง ซึ่งมีโครงการในหลายอย่างนะครับเข้ามา ว่าจะเป็นโครงการของอำเภอหรือว่าของ หน่วยงานส่วนราชการหรือว่าส่วนเอกชนทั้งอื่นก็ดีก็เข้ามาสนับสนุนอยู่ มื้อนี้ก็พามาชมนะครับมีผักมีผักแปลกๆหลายนะฮะ
หลายอย่างแล้วที่เขามาสนับสนุน ผักต่างประเทศก็เยอะผักในประเทศก็เยอะ
อยู่หมู่สิบสองตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นอันนี้ได้สนะแม่นหยังอันใบแหล่ๆนี่
แม่แหล่ๆนี้คือสวีทฮาร์ท
เอาน่ะสวีทฮาร์ทว่าซั่น
นั่นแครอทกับนี้ไปใกล้ลูกแครอททั้งหมด
เอาเอาเอาพาไปโอ้ทั้งพี่ทั้งพี่ อันนี้เป็นอหย่างกินหัววะเนี่ย
กินใบ
กินใบว่าซั่น
กินใบเอา
เออนะครับผักหลายๆ
ต้มจืด เดี๋ยวพักบ้านเฮานี่ละ
กะหล่ำก็มีครับโอ้กะหล่ำ ผักอยู่นี่เป็นผักเอ่อบ่ฉีดยานะครับปลอดสารเคมีปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คันผู้ใดที่ ชื่นชอบในเรื่องของสุขภาพอาหารคลีนฟู้ดนะครับก็มาเลือก เอาไปรับประทานได้เพราะว่า ผักเนี่ยมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
เออนั่นล่ะเป็นว่าสั้นละไอ้ก็จำบ่ได้
นะครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระไอ้ มะเร็งนะครับมะเร็งจะบ่ถามหากันผู้ใดรับประทานผักอยู่ บ้านกมห้าสองโดยเฉพาะหมากอย่างก็อาบูดาบีอย่างว่าผมก็บ่รู้
โค ราบี้
เอ่อโดยเฉพาะหมากกันนี่แหละเนี่ย
บ้านเฮาเอิ้นว่ากะหล่ำป๊อบว่าซั่นว่า
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไปเทสให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
อืม
อ่าคันผู้ใดชอบผู้ใด สนใจก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ